ก็จิตรกูลงดงามล้ำค่า ชาวประชาทวยราษฎร์ฝ่ายธรรม หัตถกรรมงานศิลป์ชมศิลปินพื้นบ้านขับขาน แห่ยักษ์คุชานุมาน ตำนานกล่าวขานนานปี เกาะแก่งมากมี เจดีย์หินงามน้ำใส ลวดลายผ้าไหม งดงามตระการตา ชมศิลปะวัฒนธรรมนานา ขอเชิญท่านมา ขอเชิญท่านมาเที่ยวอำนาจเจริญ โอ้ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้น้อ ขอเรียนเชิญมากราบไหว้ พระมงคลดอกมิ่งเมือง แหล่งฮุ่งเฮืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามไหลธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระเหลาเทพนิมิต เบิ่งเพิ่นจิตเกาะแก่งเขา แห่ยักษ์คุชานุมาน คำโบราณเพิ่นว่าเว้า ท่านเอ๋ย เมืองอำนาจเจริญเฮา นั้นมีดีกันหลายด้าน เชิญทุกท่านมาเที่ยวเด้อ เชิญทุกท่านมาเที่ยวเด้อ เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือดังๆ ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงนะคะจากคณะนางรำนะคะ แต่ละขบวนที่รำพร้อมกันในเพลงเชิญเที่ยวจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ กรมการพัฒนาชุมชน กรมการปกครองค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับ กระทรวงวัฒนธรรมครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ จังหวัดอำนาจเจริญ และภาคีทุกภาคส่วนเลยที่ร่วมรังสรรค์และจัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนฮะว่าตลอดทั้ง 3 วันนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมแสงสีเสียง และมีเรียกได้ว่านะฮะโชว์สุดอลังการที่เราได้จัดสรรนะฮะแล้วก็รังสรรค์ขึ้นเพื่อที่จะมอบนะครับนะฮะโชว์ดีๆ แบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆ ท่านนะฮะได้รับชมกันนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ภายในงานนี้นะคะต้องบอกว่านอกจากมีหมู่บ้านยักษ์แล้วนะคะ เรายังจำหน่ายนะคะสินค้าโอท็อปนะคะ อาหารนะคะแล้วก็สินค้าชุมชนสินค้าต่างๆ นิทรรศการของดีอำนาจเจริญที่อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมกันห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งนะฮะนอกจากที่มีการเปิดนะฮะในส่วนของโชว์ opening ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเรายังมีอีกหนึ่งโชว์ที่จะมอบความอลังการแสงสีเสียงแบบจัดเต็มให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านฮะในช่วงนี้โชว์ที่ 2 ของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆให้กับโชว์ศรัทธามหาบารมีขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ถ่ายตรงนี้ ข้างหลังนี่
โอ้ ใส่ลืม โอ้น้อ นี่แม่นวันเลิศลำสุภเลิกยามดี เป็นวันสีมงคลสิได้ไขแถลงบัน แม้นว่าเป็นมุ่งมั่งเดิมดาเขาบรรพชนของเฮาเพิ่นได้แปลงสร้างก่อ พอให้ลูกหลานน้อพอให้ลูกหลานน้อยได้สืบไว้ให้เจริญกว่าจะลัง แม่นว่าแก้มใหม่ๆที่